หลายครับพี่น้องคนยำโอ้ยแต่คนก็ไม่ยิ่งยี่สิบกว่าคนครับพี่น้อง ยี่สิบกว่าคน ยำต่อขาพี่น้อง ปู ปูแล้วก็ ถมไปน้ำครับพี่น้อง ที่การถม ถมลงร่องครับพี่น้อง ลักษณะนี้แหละ ครับเครื่องพ่นครับพี่น้อง นี่ในมัน ในขึ้นในผักอีตู
ปลูกซ่านะครับนี่
<laughs>
ผมไม่ต้องพานาปักเนี่ย
เปิดที่
ซ่านะครับ
ขึ้นในผักอีตูใช่ ยังก่อผักซี่ป่ะ ยำแล้วก็มาเหยียบพี่น้อง พากันเหยียบ เอ้ยพากันยำแล้วพากันมา คาด คาด คาดเบาๆครับให้มันกบเม็ด
어,
ตัว
오케이.
안녕하십니까.
네네네.
음악으로 편지 쓰는 여자 박유진입니다. 적지 않고 가는 삶. 사연 적지 않고 가는 사람 어디 있으랴. 이런 뜻이겠죠?
그렇죠? 여러분, 이력서 좀 적어서 보내주시기 바랍니다. 적지 않고 가는 삶이 어디 있습니까? 적어야지.
이 세상 그 어떤 사연도 적어야 방송을 타나니 여러분들의 소중한 사연 만나보렵니다.
만나보시죠.
공구번으로 주신 손문자입니다. 이천십이 년 당시 연애 중이었는데 저는 서울, 남자친구는 안동에 살았었어요.
야, 야,
당시 사귀던 남자한테서
어, 좋아요. 네네네.
무작정
어, 좋아요. 어, 사장님 좋아, 여자 좋아, 돈 좋아, 일 좋아, 다 좋아. 오케이, 오케이. 레오, 레오, 레오. 빨리, 빨리 와, 빨리 와.
저는 진성 씨 안동역에서
어,
아직도 그렇게
비, 비. 네네네네. 암. 네네네.
바람에
좋아요.
날려
오이, 아파요. <laughs>
구 년이나 지난 일인데도 아직도 이렇게 가슴이 아프시다고
아이고, 여자, 여,
여전히 못 잊으신 것은 아닐까요? 박희진이라는 친구와 데뷔한 날을
<laughs>
같은
야, 야, 여자 좋아,
무대와
남자 좋아,
진성의
돈 좋아, 일 좋아,
안동역에서 두 곡만 들으면 그렇게 젖는다고 하더라고요.
응? 어, 오늘 좋아요. 다 좋아요.
당신은 돈을
네네네. 괜찮아요. 좋아요, 좋아요.
똑똑치 못해서 그렇게 되는 걸세. 어디서 그렇게 신세 한탄 일이니. 너도 제정신이 아니었어.
야, 야, 야.
난 너를 안다. 정신 차려.
Slow, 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 slow.
정신 차려.
Slow, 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 slow.
옆을 보고
Slow, slow. Beat.
아,
Slow, slow, slow.
자, 그래서 자신 노래
어, 빨리빨리 하지 마. 힘들어요.
진성입니다. 안동역에서.
바람에 날려버린 허무한 맹세였나. 첫눈이 내리는 날 안동역 앞에서 만나자고 약속한 사람.
ดูครับลีลาการกวดครับ สุดยอดครับ แต่ละคนครับ คนงามกับขวดงามมาสิ <laughs> หลายครับนี่แล้วพอดีครับลองสุดท้าย ตากฝนแล้วพี่น้องเอ้ยมือไทย <laughs> พรุ่งนี้จะยักการเหรอ ได้ได้ผมเดี๋ยวพาไปพี่ <laughs> อยู่หน้าพอกันไหมพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ ฝนกระตก กดติดตามกันเลยก็แชร์พี่น้อง พอกันไหมชิปหน้าครับ ขาดครบเบ็ดมั้งครับพี่น้อง
คิดไปให้ดอก เมาเล่นซื่อๆดอก
ครับ ม้วนครับพี่น้องไปครับบัดนี้ บ่ฮอดบ่ายสองทั้งครับแล้วพอดี โอเคโอเค ไปครับพี่น้องกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวครับ โอ้